การจัดอันดับที่ทุกคนขอกันเยอะมากนะครับผมเพลงอนิเมะ ช่วยเนสโกจัง เฮฮาเฮฮี นานาเนเนฮี เนี่ย My Hero มันชอบมีดนตรีอย่างเงี้ยมันฟังแล้วมันแบบเฮ้อพระสุนตาคิดภาพทุกคนกำลังถือดาบอะ โอ้ shit โอ้ shit stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมและในที่สุดก็มาถึงการจัดอันดับที่ทุกคนขอกันเยอะมากนะครับผมเพลงอนิเมะ จริงๆมันก็มีเยอะมากครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพลงอนิเมะทั่วไป โอ เอส ที ยังมีธีมอีกนะครับผมเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเรามาหาเพลงที่คิดว่าดีที่สุดของใจร้าวกันละกันนะครับผมถ้าไม่รู้จักอันไหนก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าเพลงในโลกอนิเมะเนี่ยมันโคตรเยอะโคตรแบบโคตรเยอะตอนเนี้ยกลัวอย่างเดียวกลัวมันติดลิขสิทธิ์แล้วเปิดฟังไม่ได้อีกครับไม่งั้นโคตรวุ่นวายครับถ้าพร้อมแล้วลุยกันเลยดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mikeytown ด้วยนะครับผมจะถึง หนึ่งแสน sub แล้วครับฝากด้วยครับมาเพลงแรกเพลงของท่านไอเซนเอาแต่ไม่ใช่เพลงนั้นทุกคนไม่ใช่เพลงที่ผมชอบนะอันนี้เป็นโซสกะไอเซน battle นะฮะเพลงตีมสู้ครับ เพลงมันจะมีความเป็นเหมือนบอสบอสแบบคอยคุมอะไรอย่างนี้ตลอดนะ เซ็งเซ็งซองเซ็งซอง คือเพลงไอเซนมันมีความเป็นโอเปร่ามากนะใครที่ยังไม่เคยดูบีทนะครับทุกคนคุณไม่ต้องดูก็ได้แต่คุณดูฉากที่ไอเซนโผล่มาก็พอแค่นั้นก็พอแล้วครับอันนี้เป็นบีทเหมือนกันเป็น โอ เอส ที สาม ดูจากภาพโปรไฟล์น่าจะเป็นฉากที่ลูเคียกำลังโดนประหารนะผมพูดตรงนะผมแทบไม่ชอบเพลงบีทเลยครับยกเว้นเพลงที่มีไอเซนกับไอพวก Hollow โผล่มานะผมว่ามันเจ๋งกว่าไปครับไอเซนครับคุณพ่อเพลงต่อมาบากิบากิสู้กับโอลิเวอร์ เฮ้ยทำไมมันเป็นเพลงแนวนี้วะบากิสู้โอลิเวอร์มันน่าจะดูเป็นเพลงร็อกดูแบบลุยแบบชิบหายไปว่าเลยทุกคนเพลงแมรี่ว่ะ ตอนแมรี่โดนเผาเหรอถ้านึกฉากย้อนไปในความทรงจำนะครับทุกคน ฉากที่เศร้าที่สุดในวงการอนิเมะเนี่ย ผมบอกเลยครับนั่นคือฉากแมรี่ครับ ผมกล้าพูดเลยครับ มันดีมากๆมันดีมากจริงๆนะ ผมยังนึกไม่ออกเลยว่าจะมีฉากที่เศร้ากว่านี้ได้ไหมนะ อันนี้คือ the best the best scene จริงๆ ไปครับ โอโรจิมารุ เฮียเพลงมันโคตรงูเพลงมันงูจัด เฮ้ยจริงๆเพลงมันไปอยู่ในพวก Dark Souls ได้เลยนะอ่ะอันนี้ Doctor Stone นะ เออ feel เพลงได้เหมือนแบบการเริ่มใหม่นะ ดูเป็นจุดเริ่มต้นนะทุกคนดูเป็นจุดเริ่มต้นนะแต่สำหรับผมนะผมชอบ dark dark กับโอโรจิมารุต่อไป อะไรทำไมมีเซนเซอร์เนี่ย Demon Slayer ซีซั่นสามเหรอ อ๋อเพลงของไอ้ข้างขึ้นเนี่ยเฮ้ยเห็นด้านขวากูบอกเลยชนะแน่นอนเมื่อคุณกำลังสู้กับข้างแรมอยู่ดีเพลงนี้ก็ดังขึ้นมา ชิบหาย ชิบหายอากาศทีมดีกว่าเยอะทุกคนเพลงแม่งโคตรเร้าใจ บูล็อกว่ะเดี๋ยวนะเพลงบูล็อกมันไม่ใช่แบบไอ้ที่ใน TikTok หรอวะมือเพลงนี้เหรอนี่แสดงว่ากูเข้าใจผิดมาตลอดนะ เชี่ย feel เพลงมันเหมือนจูเรนเจอร์เลยถ้าไม่บอกนี่ผมนึกว่าพวกเพลงขบวนการห้าสีนะส่วนนี้เป็นรีไวอะ อ่าเป็นเพลงฉากสู้สุดท้ายที่สู้กับเอเลโน ผมให้อันนี้แล้วกันนะทุกคนผมชอบเพลงบูล็อกอีกเพลงนึงมากกว่าว่ะ เชี่ยผมไม่อยากจะพูดนะนี่คือ the best song และ the best scene ทุกคนเพลงที่ดีที่สุดและฉากที่ดีที่สุดเนอะเอเรนฉันคือไททันเกาะต้องบอกความเชี่ยเลยมึงบอกกูทำไมก่อน ตอนฉากนี้ขึ้นแบบฉากนี้ขึ้นทุกคนเลยเอเรนก็บอกว่าแกไอ้คนทรยศ ฉากแตกละเออ เชี่ยโคตรเศร้าเพลงโคตรดีเพลงนี้ดีมากจริงๆเนี่ยถ้าเพลงนี้เจอเพลงอื่นเดี๋ยวผมกดแล้วนะนะแต่อันนี้มัน Attack on Titan ไงมองข้ามไม่ได้เพลงดีทุกเพลง เฮ้ยอ๋อเพลงนี้เหรอ โทษหรอทุกคนอันนี้แม่งดีกว่าเยอะนะไรเนอร์กับเบริตูโตทันจิโร่เวนลุย Oh my god โอ้แล้วเจอกับโตเกียวกูโอ้ นี่คือเพลงที่ทำให้ผมตัดสินใจดูดาบพิฆาตอสูรนะครับผมตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้าง anti ดาบพิฆาตอสูรนะเพราะผมรู้สึกว่าแบบการ์ตูนมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นแต่นี่ผมอ่านจบนะแต่แบบพอเจอฉากเนี้ยแล้วกับเพลงนะผมรู้สึกเชี่ยแม่งต้องดูอะคู่ควรแก่การดูนะ ช่วยเนซึโกะจัง อ่ะอันนี้โตเกียวกูนะ อ๋อมันไม่ใช่เพลงหลักมันนี่หว่า ใครอยากหาการ์ตูน dark ๆอ่านนะครับทุกคนโตเกียวกูนะครับเรียกว่าไส้ขาดนะไปทันจิโร่เวสลุยเฮ้ยวินแลนด์ซาก้าว่ะมีเพลงด้วยเหรอวะเนี่ย I have no enemy ฉันไม่มีศัตรู ใครอยากรู้สึกปล่อยวางครับทุกคนดูเรื่องนี้นะครับไอ้นี่มันเรื่องนี้มันปล่อยวางจัดปล่อยได้ยังไงก่อนฮัลโหล เพลงมันก็ดูเหมาะสมกับการปล่อยวางนะทุกคนมันดูแบบธรรมชาติธรรมชาติอะ ทุกสิ่งล้วนมาจากธรรมชาติส่วนนี้โจโจ้ขออนุญาตเปิด YouTube ดูนะครับนะฮะเพราะว่ามันจู้ไม่ได้นะฮะฟูมันคืออันนี้นี่เองอย่างนั้นเหรอ ตุ้ง ตุ้ง ตะดงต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 ังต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 ังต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 ะเริงตะเริงโหอันนี้แม่งเพลงนี้แม่งชนะอยู่แล้วทุกคนมันแบบชนะอยู่แล้วอะเอาจริงเอาละอันนี้ Attack on Titan ซีซั่นสี่เพลงไหนครับแม่งส่งเยอะอย่างวะ เพลงนี้น่าจะเป็นเพลงตอนที่บุกมาเลยนะทุกคน ตึง ตึงตึงตึง ใครสู้เพลงมันได้ว่าบ้ามันเพลงแม่งโคตรดีส่วนอันนี้นารูโตะ Man of the World ไม่ใช่เพลงแม่ง dark เหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเพลงแม่ง dark เหมือนกันนะแต่ผมขอโทษนะครับผมขอโทษจริงๆครับ ตึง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 แอกแท็กแอกต่อไปวันพีชเพลงหนวดขาวหนวดขาวมีเพลงด้วยเหรอวะ เป็นเพลงที่เหมือนแบบ feel เหมือนแบบความยิ่งใหญ่นะ พอยุคสมัยนี้คือยุคสมัยที่ชื่อหนวดขาวแล้วก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะส่วนอันนี้โตเกียวรีเวนเจอร์ ทำไมเพลงมันเหมือน feel เหมือน My Hero หรอวะ เฮ้ยเพลงดีกว่าที่คิดนะเนี่ยทำไปเล่นไปเชี่ยถ้าฟังงี้ผมว่าแม่งดีกว่าหนวดขาวนะจัดไปโตเกียวรีเวนเจอร์ต่อมาโอ้โหวันพีซ อุ้ยนี่ยังดีไม่ใช่เพลงแรกนะเป็นเพลงแรกที่ผมให้แน่นอนเลยนะอันนี้มันเป็นเหมือนธีมตอนเหมือนแบบเวลาแบบลูฟี่กำลังจะโชว์เทพแบบตอนฝึกมาใหม่ๆอ่ะส่วนอันนี้ซาสึเกะยังงั้นเหรอ เชี่ย ถือว่าเป็นเพลงที่เข้ากับดวงตาเศร้าสร้อยนะครับทุกคนนะดวงตาที่ได้มาจากอิทาจิ หลั่งน้ำตาจนเป็นสีเลือดไม่ครับวันพีรับไปครับ <laughs> อันนี้ทันจิโร่เวสกับฮันเทนกูไอตัวข้างขึ้นเนี่ย ก็ให้ความแบบดึกดำเหลยตามสไตล์แบบว่าทันจิโร่นะส่วนอันนี้โบรูโตะ ไอ้เหี้ยเพลงมันโคตรนารูโตะเคยเห็นไอ้นี่ทุกคนคลิปมีฝรั่งว่าที่เป็นคนดำอ่ะกับคนเอเชียซึ่งที่แม่งเต้นกัน ไอ้เหี้ยแม่งโคตรฮาแม่งโคตรใช่แม่งใช่เลยกูให้เลย Energy นี้ let's go ต่อมาดราก้อนบอล
時はうちなおめし
มีอย่างนี้ด้วยหรอ
迫り来る
อาจจะมีเสียงคนร้องนะ
邪悪な魂。
เพลง feel เหมือนแบบเกมสมัยแบบไฟมิคอนเลยอะแบบเก่าๆอ่ะเชื่อผมไม่เคยได้ยินว่ะแต่ผมไม่ชอบนะผมรู้สึกผมฟังแล้วผมแบบไม่อินว่ะดนตรีดูแปลกๆส่วนอันนี้นะครับทุกคนเพลงที่สองเป็น beat นะต้องแบบคู่กับพวกแบบออเคสตราอะไรเงี้ยให้มันดูกระหึ่มกระหึ่มให้เหมือนกับแบบแรงดันวิญญาณมันอะนะเพราะฉะนั้นไปก็ beat ไอ้โงหังเมื่อกี้นั่นกากเกิน เฮ้ย Attack on Titan ว่ะ ยังเฉยๆสำหรับผมนะส่วนอันนี้ดราก้อนบอลซูเปอร์ว่ะจากภาพนี้น่าจะเป็นตอนเอ่อที่เพิ่งปลดปล่อยพลังอุลตร้าอินสติงครั้งแรกนะ ไปดราก้อนบอลแบบไม่ต้องสืบครับดราก้อนบอลไปเลย เฮ้ยเจ็ดบาทว่ะผมขอพูดก่อนนะผมรู้สึกไม่ชอบกับการที่การ์ตูนที่ผมชอบมากอย่างเจ็ดบาทนมถูกแอนิเมะทำแบบโง่ๆมันทำออกมาโง่มากเลยทุกคนแรกๆก็ทำดีเว้ยแต่หลังๆมาผมรู้สึกมันโง่มากแล้วยิ่งมาแบบภาคใหม่อ่ะมันเหมือนแบบ intro เกมอ่ะเข้าใจ feel ป่ะเออแล้วบางเรื่องนะบางเรื่องแบบนอกกระแสมากๆทุกคนแอนิเมชันแม่งกลับทำมาดีมากผมไม่เข้าใจว่าเจ็ดบาทมันไม่ดังหรอวะทุกคนผมว่ามันดังมากเลยนะทำไมมันถูกทำออกมาแบบโง่งี้วะโคตรห่วยแรกๆดีนะหลังๆนั้นโอ้โหอาการหนักหนักจัดการ์ตูนโคตรดีอะ อ่านการ์ตูนสนุกกว่าผมว่านี่มันเพลงของเอสคานอนะ เอสคานอผู้หญิงยโสโอหัง ได้ feel ได้ feel อยู่ส่วนนี้อันนี้วินแลนด์ซาก้าอ๋อนี่เวอร์ชันที่มันเริ่มปล่อยวางแล้วทุกคนครับเหมือนไปเป็นทาสแล้วก็เริ่มปล่อยวางกับชีวิตนะนี่ไง I have no enemy เชี่ยนะ You are not my enemy มันแบบ พ่อโดนฆ่าอยู่ในท่ามกลางสงครามแบบโดนใช้แบบอะไรโอ้โหชีวิตแม่งบัดซบมากเลยทุกคนบัดซบมากๆเลยผมให้พอเป็นเรื่องมานะทุกคนครับสุดยอดนะครับดราก้อนบอลซูเปอร์ เชี่ยเพลงนี้โคตรเอากับ Final Fantasy เบจิต้ามีเพลงด้วยเหรอวะ เพลงมันก็ดูแบบโอเคนะสำหรับเบจิต้าแต่พระเอกเรื่องนี้ไม่เป็นโงกุลว่ะน้องต่อมาโตเกียวกูแบบเวอร์ชันอะคูสติกด้วย
教えてよ教えてよその仕組みを見えなくたって見つけないで僕のことを。
จริงๆ ถ้าตามโทนเรื่องเนี่ยเวอร์ชันอะคูสติกจะดูเหมาะนะดูเหมาะกว่านะเพราะว่าเพลงที่มันใช้เพลงแม่งสนุกเหลือเกินเนื้อเรื่องแม่งอย่าง dark ต่อไป My Brother Dragon Slayer นะอะไรอะ Fairy Tail เหรอไม่ใช่เรื่องอะไรวะเนี่ย Berserk เชี่ยกูนึกว่าเพลงไอเซน เชี่ยเฮ้ยเพลงแม่งได้ว่ะทุกคนเพลงแม่งได้ว่ะขออนุญาตนะครับผม Berserk ต่อไป One Piece theme ของคิดอย่างนั้นเหรอมีด้วยเหรอ ไม่เอาผมไม่ฟังครับพอละผมไม่ค่อยชอบคิดครับมันเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยเห็นแก่เพื่อนพ้องเท่าไหร่นะครับเอาตัวมุทะลุเกินไปนะจนเพื่อนแม่งตายหาหมดนะต่อไป Hunter x Hunter อ่าอันนี้เพลงตอนมดใช่ไหม เชี่ยผมเหมือนสัมผัสได้ถึงพลังของกรที่กำลังแบบ แกปีเตอร์ แก คอนภาคที่ dark ที่สุดและตายได้เลวร้ายที่สุดนะทุกคนนะไปครับ Hunter x Hunter ครับ Let's go เอาละมาเจอกันละ อันนี้เป็นอากาศาทีมนะผมแต่ Here to Stay เพลงของ Bleach อย่างนั้นเหรอเพลงอะไรวะ โอ้ท่านี้ผมให้อากาศะนะผมให้อากาศะนะผมว่าอากาศะดูแบบกระหึ่มกว่าต่อไปวันพีโกโรเจอร์กับยามาโตะทีม อ๋อเพลงนี้ โอเคคุณหูอยู่อันนี้คุณหูอยู่เพลงนี้ให้ feel เหมือนแบบเปิดในดิสนีย์แลนด์อะถ้าทุกคนเคยไปดิสนีย์แลนด์หรือสวนสนุกของต่างประเทศที่แบบจัดขึ้นใหญ่ๆนะเพลงทำนองแนวเนี้ยแม่งจะขึ้นมาในหัวคุณเว้ยเพราะมันจะรู้สึกเหมือนแบบมันเป็นโลกที่แปลกใหม่มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนมันเป็นความแบบสวยงามที่แบบโหมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเว้ยทุกคนแม่งสุดยอดมากนะส่วนอันนี้ยามาโตะธีม ไม่ค่อยมีอะไรวะทุกคนผมรู้สึกมันไม่ค่อยร็อกอะเข้าใจ feel ป่ะป่ะโกดีโรเจอร์ต่อมาอ่าด้านขวาของกิงกาแมสป่ะ เฮ้ยใช่ว่ะ เชี่ยแค่กอดอกก็มีดาบพันเล่มออกมาจากอวกาศถึงอาจจะไม่เคยดูหนังมานะทุกคนแต่ผมเชื่อว่าฉากที่แบบมีดาบพันเล่มออกมาผมว่าใครก็เคยดูเว้ยเฮ้ยนี่เพลงดีเหมือนกันนะไม่ได้ไหมแต่กับไอเซนล่ะ พวกแกยังโชคดีนะที่แกยังไม่เจอเพลงหลักของฉันโหยกูบอกเลยนะถ้าเจอเพลงหลักมานะกูบอกเลยตายหมดนะผมบอกเลยตายหมดนะแค่อันนี้ก็ดีกว่ามากนะไปไอเซนครับต่อมายูตะอย่างนั้นเหรอ อ๋อเพลงภาคศูนย์ทุกคน <laughs> ไอพวกหลอกผู้หญิง <laughs> เขาเรียกว่ารักแท้ต่างหากละก็ดีก็ดีไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ไม่ได้ไม่ได้แย่นะแต่คือเพลงที่คุณกำลังสู้ด้วยอยู่มันคือเซซาดาเซดาซีดาโดเฮฮาเฮ ฮี นานาเนเนซี เทียมันเทียบไม่ได้อ่ะโทษนะเพื่อนโทษนะต่อไปโอโรจิมารุอ่ะผมโอโรจิมารุนะเพลงบากิไม่ค่อยมีอะไรสำหรับผมนะบูล็อก episode สองว่ะอ๋อเพลงที่แบบว่ามีการคัดออกนะผมว่าไอตัวเนี้ยแม่งต้องโผล่มาแบบไปอยู่ต่างประเทศหรือแบบไปอะไรสักอย่างเพื่อมาแก้แค้นเว้ยชัวร์แต่มาเป็นดาวรุ่งของแบบรุ่นมันอยู่แล้วทุกคน แต่ผมยังสงสัยมากเลยนะว่าทำไมมันไม่ใช่เพลงนี้วะ ฉัน ได้กลิ่นของประตูแล้วยังไงล่ะส่งมาอีเสกีคนนี้ไอ้ใช้วอลเล่เองอะโธ่ ไอ้แม็กเต้นเลย มันไม่ใช่เพลงนี้วะอีกอันนึงเป็นเพลงของบาคุโกนะ ไม่ครับผมไม่ชอบบาคุโกผมไม่ฟังหยอกหยอกหยอก เนี่ย My Hero มันชอบมีดนตรีอย่างเงี้ยมันฟังแล้วมันแบบเฮ้อพระสุนตาเออกูให้มึงก็ได้ไปต่อมาโตเกียวรีเวนเจอร์กับโจโจ้โอ้โหโจโจ้อยู่แล้วทุกคนอันนี้ผมจำได้นะตึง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 หุยหุยลุยไปเลยทันจิโร่กับลุย let's go อันนี้ Attack on Titan Season สี่กับ My Brother อันนี้มันเป็นเพลง Berserk ใช่ไหมกับ Attack on Titan ครับ เชีย แล้วเพลง One Punch Man มาเองไงล่ะเพลงเข้ามาเองทุกคนเตือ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 น แต่ผมสังเกตนะเพลง One Punch Man อ่ะมีความคล้ายกับเพลง My Hero มากๆเลยนะเคยฟังปะ My Hero อ่ะเมื่อกี้เหมือนมีแวบๆเหมือนมีแวบๆอยู่เห็นนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังมันเหมือนมากทุกคนเหมือนมากนะอันนี้เป็น One Punch Man เจอกับเพลงเอ่อทอมไมลี่ขอโทษนะทอมไมลี่มันก็ดีแต่ One Punch Man มันดีกว่านะเพื่อน โอ้โหอันนี้ไม่ว่ะ beat ก็ดีนะทุกคนแต่วันพีซอันนี้ดีมากเลย นี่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  My Hero ยูเซรันอันนี้แหละ เหมือนป่ะ feel ไม่โคตรได้อะ feel ไม่เหมือนกันจัดแล้วมันแบบใช้หมัด smash เหมือนกันไงยูไนเต็ดหมัดพันหมัดเอาจริง smash จริงๆ My Hero นะอีกเพลงหนึ่งอ่ะผมว่าได้กว่านี่นี่ไงเนี่ยอันเนี้ย เชีย ไซโยนา One for all ยา ให้ทุกคนเดาว่าผมใช้เพลงนี้ในคลิปไหนนะครับใครตอบถูกถือว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ใจร้าวตัวจริงผมครับ ดูอันนี้ดีกว่านะยูเซรานของ My Hero ดีกว่าแต่เพลงเมื่อกี้ไม่ค่อยมีอะไรสำหรับผมนะเฮ้ย Dragon Ball Perfect Cell ไอเชีย ฉันเนี่ย คือตัวตนที่แสนจะ perfect ยังไงล่ะ แม้ว่าจะโดนทั้งกับคุณลินเตะหัวอยู่ ชอบชอบผมชอบเซลนะตัวละครมันดูแบบยิงธนงเนี่ยเนี่ยเพราะด้วยความมีเซลล์ของชาวไซย่าใช่ป่ะมีมีเซลเบจิต้านู่นนี่แล้วมันก็แบบได้ความแบบความเหมือนชาวไซย่ามาเออถ้าเทียบกับเอเลนเมื่อกี้ผมใช่ Perfect Cell นะผมชอบ Perfect Cell มากกว่าว่ะเฮ้ยบีด เฮ้ยลูคิโอล่าไงใช่ป่ะทีมเอสปาด้าไอ้เชี่ยจงฟังคำสั่งฉันไอ้พวกเอสปาด้า ผมบอกแล้วบีดภาคที่สนุกที่สุดนะสำหรับผมนะคือภาคเอสปาด้าทุกคนโอ้โหอุคิโอล่ากับกิมโจเนี่ยแม่งโคตรมันจริงๆกูว่าต้องมีจัดอันดับบีดแล้วว่าใครอยากดูจัดอันดับบีดบวกหนึ่งนะใช่ใช่ใช่ส่วนอันนี้เพลงดากอนเหรออ๋อนี่ไม่ใช่มันแค่เอาดากอนมาแปะทุกคนมันเป็น One Piece Best Sad Song ไม่เห็นมีเลยไปเอสปาด้า let's go อ่ะฮันเตอร์ตอนมดกับดราก้อนบอลอันนี้ผมให้ฮันเตอร์ตอนมดนะดราก้อนบอลเมื่อกี้เนี่ยมันยังไม่ค่อยโดนใจผมเท่าไหร่นี่มันต้องอันนี้ ไปดราก้อนบอลเฮ้ยอากาศาทีมเจอกับมดว่ะ นี่ยังผมชอบไอตอนนี้เจอนะนะ มันแบบ โอ้ shit โอ้ shit โอ้ fuck ไอเชี่ยเพลงไอเซนกับเพลงของไลเนอร์ว่ะ ไอเชี่ยคือมันก็เลือกยากนะแต่ผมก็ยังเลือกไลเนอร์นะคือถ้ามันเป็นเพลงไอเซนอันนั้นน่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังทุกคนฟังนะ เนี่ยถ้ามันเป็นอันเนี้ย รู้ว่าเพลงมันดีอะไรมันบอกพลังความสามารถของดาบไอเซนผ่านเพลงครับ ไอเชี่ยเพลงแม่งโคตรดีอะทุกคนเพลงนี้เพลงนี้มันดีมากเลยนะแต่ละปะครับมันไม่มีนะนี่ผมกดเลิกทุกเพลงแล้วนะโอโรจิมารุโอ้โหดราก้อนบอลเลยครับแตงแตวแตวแตวไปละ My Hero โอ้ยก็วันพีซผมให้ My Hero นะคือวันพีซเพลงนี้ก็ยังไม่ใช่เพลงที่ดีสำหรับผม กูให้ Perfect Cell เพลงมันดู hype กว่า โอ้โห One Punch Man เลยครับ จริงๆเนี่ยมันมีเพลงธีมตัวละครแต่ละตัวด้วยนะ ใครอยากฟังบงหนึ่งหมดเลยนะอันนั้นผมว่าถือว่าน่าสนใจเหมือนกัน เชี่ยเพลงทันจิโร่ตอนสู้กับลุยกับเพลงเอสปาด้าว่ะ ผมให้นี้ว่ะ มันทำให้ผมตัดสินใจแบบดูอ่ะ มันมีความหมายกับผมมากๆเลยเพลงนี้โอ้โห กูบอกเลยอันนี้เลือกยาก Attack on Titan กับโจโจ้โอ้นี่ยาก อันนี้ยาก เนี่ยลองคิดภาพทุกคนกำลังถือดาบอะ กับทุกคนกำลังใช้ Stand เยเรเยเรเดส แกนะ ไม่มีทางไปถึงความเป็นจริงหรอก เฮ้ย โอเคนะครับดูจาก feel ละไปโจโจ้ครับเอาละเหลือแค่สี่เพลงแล้วทุกคน Demon Slayer อากาศาทีกับ One Punch Man ผมให้ One Punch Man นะให้ One Punch Man เชี่ยเพลง Ultra Instinct เจอกับโจโจ้ทุกคนเชี่ยเลือกไม่ได้อันนี้ผมพูดจริงว่าผมเลือกไม่ได้นะถ้าผมไลฟ์อยู่ก็คงเปิดให้ลุงเห็นเลือกไปนะครับกูคงไม่เลือกเองนะโอ้ยอันนี้อันนี้ยากเกินว่ะทุกคนต้องแบบเลือกจากแบบการฟังเพลงไหนแล้วมันรู้สึกแบบว่าเราเร้าใจสุดใช่ป่ะมันก็เร้าใจทั้งคู่นะเอาจริงอะโหแล้วเพลงมันมีความแบบเป็นแบบ iconic ทั้งคู่อะเข้าใจปะเออ Ultra Instinct ก็จะมีติ้งตึงติ้งตึงไอโจโจ้ก็จะตึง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 เฮ้ยไอ้เชี่ยผมให้ Ultra Instinct ว่ะ ต่างกันแค่ สองเปอร์เซ็นต์โอ้เพลง Demon Slayer กับลุยผมให้อันนี้นะหุยโหผมให้เชี่ย My Hero มันดีเว้ยทุกคนแต่อันนี้แม่งก็ดีทันจิโร่ oh my god กับ Ultra Instinct คือเพลงเนี่ยที่มัน impact เพราะว่า scene มันดีด้วยเข้าใจ feel ว่าทุกคน scene มันคือ scene ที่แบบพยายามจะชนะแต่อันนี้ก็พยายามจะชนะเหมือนกันนะ Ultra Instinct เนี่ยเออปลุกพลังขึ้นมา ไปผมเอา Ultra Instinct <laughs> มันดู hype กว่าครับ เชี่ยเพลง One Punch กับไลเนอร์ว่ะ มันผมว่ามันดีกว่านะอู้และรอบชิงของเรานะครับทุกคนเป็นการสู้กันระหว่าง Attack on Titan และโงกุลถ้าตามความเป็นจริงโงกุลดีดนิ้วทีเดียวไททันตายห่าเลยนะครับตายห่าเลยนะครับแต่พอสู้กันด้วยเพลงให้ทุกคนฟังอีกรอบนะครับ เชี่ยแม่งคนละ feel อะแม่งคนละ feel จริงนะผมว่าเนื้อเรื่องของการใช้เพลงตอนนั้นก็มีความหมายนะครับ Ultra Instinct ก็จะเป็นเหมือนการตื่นมาของพลังถูกป่ะส่วนอันนี้เนี่ย มันรู้แบบเอเลนอะรู้ความจริงทุกอย่างแล้วว่าเพื่อนสนิทของมันอะคือคนที่ทรยศและคือคนที่ฆ่าแม่มันฆ่าทุกอย่างฆ่าเพื่อนทำลายทุกอย่างทำลายกำแพงแล้วแบบ oh my god ไปและอันดับหนึ่งของผมก็คือ Attack on Titan แกไอ้คนทรยศเฮ้ยเฮ้ย มีคนเลือกที่หนึ่งเหมือนผมด้วยว่ะเอาว่ะนายผมขอดูที่โหลดิที่โหลเป็นใครครับที่โหลเป็นใครครับถ้าทุกถ้าผมเดานะผมว่าน่าจะเป็นเอ่อนารูโตะเอ้ยแม่กระบะบากิบากิบากิเดี๋ยวนะโจโจ้สี่สิบสามหรอกูถามจริงฮะนี่ไงเพลงบีดห้าสิบ โอเคยังไงทุกคนอย่าลืมพิมพ์เพลงในใจของทุกคนมาหนึ่งเพลงนะครับผมแม้ว่าจะไม่มีในนี้ก็ตามนะครับผมจะได้เอาไปหาฟังนะครับผมยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Mikeytown ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย